ลูกค้าทานระวังหน่อยนะคะ พอดีรสชาติมันแอบเค็มอะค่ะ
สั่งอาหารหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
มีเมนูอะไรแนะนำไหมคะ
ถ้าเมนูแนะนำเนี่ย เป็นเมนูผัดเผ็ดสตอกุ้งเลยค่ะ
อยากกินพอดีเลยอ่ะแม่ เมนูนี้หากินยากซะด้วย
งั้นเอาที่หนึ่งค่ะ
เชิญร้านหน่องโภชนาตรงนู้นได้เลยค่ะ ร้านนั้นก็ทำอร่อยเหมือนกันนะคะ ส่วนร้านนี้วันนี้หมดค่ะ
อ้าว หมดแล้วแนะนำทำไมล่ะคะ แปลกๆนะ ทำไมถึงเชียร์ไปร้านอื่น
ไม่ใช่ร้านคนอื่นคนไกลหรอกค่ะ สนิทกันไปทานได้นะคะ ถ้าบอกว่ามาจากร้านพารสนิยมเนี่ย ได้ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
แม่รีบไปกันเถอะ อยากกินสตอแล้วอ่ะ ปีใหม่ ทำไมลูกค้าตัวนั้นออกไปล่ะ
อ๋อ พอดีลูกค้าเปลี่ยนใจอยากไปกินหมูกระทะแทนแล้วค่ะคุณนาย
อะไร เข้ามาแล้วก็ออก
ส่งลูกค้าไปแล้วนะแม่ คุณคงสงสัยใช่ไหม ว่าฉันทำอะไร ความจริง ฉันคือพนักงานเสิร์ฟสายลับ และเป็นลูกสาวของร้านหน่องโภชนา ฉันใช้วิธีสกปรกนี้เพื่อหาทางกำจัดคู่แข่งของแม่ และแย่งลูกค้าไปจากร้านนี้ และเจ้าของร้านที่แก่และไม่ทันคนอย่างยายป้าเนี่ยทำให้ฉันหลอกแย่งลูกค้าไปร้านแม่ของฉันมาหลายรายแล้ว นับตั้งแต่ที่ทำงานที่นี่มาได้เกือบสี่เดือน
อาหารร้านนี้อร่อยเนาะแม่ ไว้เรามากินอีก
ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้ามาทานใหม่นะ วันนี้ลูกค้ามาจากร้านพารสนิยมหลายรายเลยนะ ทำได้ดีมากจ้ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแผนของแม่เนี่ยจะได้ผลจริงๆ ยีแก่นั่นอะไม่สงสัยอะไรเลย
ดีแล้วแฝงตัวแบบนี้ต่อไปนะ ร้านเราอะกำไรเริ่มจะกลับมาแล้วลูก
ได้เลยค่ะ ปีใหม่เนียนอยู่แล้ว ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นลูกแม่
เออ ว่าแต่ลูกแฝงตัวไปที่ร้านยายพามาสี่เดือนแล้ว ยายพามันดูแลร้านคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาไว้ใจหนูมาก ให้หนูดูแลทุกอย่างเลยนะ
แล้วได้เจอกับลูกชายมันบ้างไหม
อืม ก็เห็นเขาบ่นๆอยู่นะคะ ว่าลูกชายไปทำงานที่กรุงเทพไม่ค่อยได้กลับบ้าน ทำไมหรอ แม่รู้จักลูกชายเขาเหรอคะ
ช่างเถอะ ไม่เจอกันก็ดีแล้วล่ะ
ปฏิบัติการแฝงตัวเป็นสายลับของฉัน ดูเหมือนจะไปได้ด้วยดี จนกระทั่ง ลูกชายของคุณนายเขาโผล่มา ในตอนแรกที่เขาเข้ามา ฉันก็กลัวมากว่าเขาจะจับได้ว่าฉันเป็นใคร
เป็นไงบ้างลูก
ผมว่าผมกลับไปทำงานบริษัทแบบเดิมดีกว่าครับแม่
ทำไมอ่ะ
แต่อยู่ไปสักพัก ฉันถึงได้รู้ว่าพี่ไอซ์ลูกชายของคุณนาย ดูแล้วไม่อยากจะรับช่วงต่อกิจการของร้านแม่เขาสักเท่าไหร่ ฉันก็เลยเบาใจลงไปได้
ไม่ได้นะ แล้วใครจะช่วยแม่ล่ะ ไอ้ เดี๋ยวสิ
เมนูค่ะ
ฉันเอาเป็นเมนูนี้แล้วก็เพิ่มข้าวสวยที่นึงค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ เอ่อ ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ พอดีเมนูที่ลูกค้าสั่งหมดอะค่ะ
อ๋อ งั้นฉันสั่งเมนูอื่นก็ได้ค่ะ เอ้า ไหนบอกว่าหมดอะคะ
จานนี้มาจากร้านหน่องโภชนาค่ะ รสชาติอร่อยกว่า แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะคะ ลูกค้าลองทานดูนะคะ ถ้าอร่อยเนี่ยก็ไปอุดหนุนได้ แล้วก็เอาคูปองนี้ไปยื่น ก็จะได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เป็นสาขาใหม่ของร้านเหรอคะ
เอ่อ ก็ประมาณนั้นละค่ะ
อืม อร่อยจริงด้วยค่ะ ไว้เดี๋ยวฉันไปอุดหนุนร้านที่คุณแนะนำนะคะ
ขอบคุณค่ะ มาถึงตอนนี้ ฉันก็คิดว่าทุกอย่างก็คงเป็นไปอย่างราบรื่น อย่างที่เป็นมาตลอด หากฉันไม่เกิดไปตกหลุมรักพี่ไอซ์เข้าซะก่อน
เวลาล้างจานก็อย่าใจลอยสิ เห็นไหมจานแตกบาดมือเลย
ขอบคุณนะคะพี่ไอซ์ที่ช่วยทำแผลให้
งั้นเดี๋ยววันนี้พี่ช่วยปิดร้านแล้วกัน เราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนี่
หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ เห็นช่วงนี้พี่ทะเลาะกับคุณนายเขาบ่อย เรื่องรับช่วงต่อจากร้านนี้ ทำไมเหรอคะ
พี่ไม่ถนัดงานร้านอาหารน่ะ แล้วก็คิดว่าแม่คุณวางมือได้แล้ว
แสดงว่าพี่คิดจะปิดร้านนี้เหรอ
ก็คงงั้นมั้ง เห็นช่วงนี้แม่บ่นว่ายอดขายไม่ค่อยดีด้วย คงถึงเวลาแล้วแหละ
อาทิตย์ที่ผ่านมาเราขายดีมากเลยลูก ปีใหม่ทำได้ดีมากจ้ะ
งั้นแม่ให้ปีใหม่ออกจากร้านนั้นเรามาช่วยแม่ดีไหมคะ
อย่าพึ่งเลยปีใหม่ ที่ร้านเนี่ยแม่จัดการคนเดียวได้
แต่ปีใหม่ไม่อยากทำแล้วอ่ะ
หืม ทำไมล่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืม ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ปีใหม่แค่คิดว่าถ้าร้านเราขายดีแล้วก็กลับมาช่วยแม่ดีกว่า
ถึงจะขายดี แต่กำไรเรายังไม่ได้มากพอนะลูก
แล้วเราต้องทำอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนอะคะแม่
ก็จนกว่าร้านเราจะดีขึ้น หรือไม่ก็จนกว่าร้านมันจะเจ๊งไปเลย
ในร้านนี่อะไรอร่อยสุดเหรอครับ
แนะนำเป็นคั่วกลิ้งหมูกับซี่โครงหมูผัดเผ็ดค่ะ
ไม่มีเมนูพวกสะตอมั่งเหรอครับ
มีค่ะ ลูกค้ารับเป็นผัดเผ็ดหมูหรือกุ้งดีคะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ที่ความรู้สึกผิดมันเข้ามารบกวนจิตใจฉัน
ปีใหม่ ไม่สบายหรอ เห็นหน้าเครียด
นิดหน่อยค่ะพี่ไอซ์
เธอเครียดแทนฉันเหรอปีใหม่
คุณนายมีเรื่องเครียดอะไรหรอคะ
ก็เรื่องเดิมนั่นแหละเพราะตอนนี้ยอดขายตก ผมบอกแม่แล้วว่าหยุดทำเถอะครับ
จะให้แม่ทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะไอซ์ร้านเนี่ยแม่อุตส่าห์สร้างมาอย่างดีเลยนะ
เออ ปีใหม่ขอลากลับบ้านเลยได้ไหมคะ พอดีรู้สึกไม่ค่อยดี วันนี้คุณนายไม่ต้องจ่ายค่าจ้างให้ก็ได้ค่ะ
อืม ถ้าไม่ไหวก็กลับเถอะ เดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการต่อเอง
ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าใหม่ๆเข้าร้านเยอะกว่าแต่ก่อน เก่งมากเลยนะลูก
ลูกค้าเขาบอกเหรอคะว่ามาตามคำแนะนำ
ใช่ ก็ปีใหม่เป็นคนบอกเขาเองไม่ใช่เหรอลูก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นมาจะเดือนหนึ่งแล้ว แล้วลูกค้ามาจากไหนอะ ค่ะ
คุณกล้าโกหกได้ยังไงปีใหม่
พี่ไอซ์
ไปโกหกแม่เขาทำไม พี่ต่างหากที่เป็นคนแนะนำ ขอบคุณนะครับ ที่มาอุดหนุนร้านผม
ครับ อาหารอร่อยมากเลยครับ
ยังไงผมฝากอีกสาขาด้วยนะครับ ร้านหน่องโภชนา
สาขาสองแล้วครับ ทำไมใช้ชื่อไม่เหมือนกันเลย
หอ เป็นร้านในเครือครับ แวะไปทานได้นะครับ ไม่เจอกันนานเลยนะครับป้าหน่อง
พี่ไอซ์กับแม่รู้จักกันมาก่อนเหรอ
ใช่ ตั้งแต่ตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้เจอป้าหน่องอีกเลย ใช่ไหมครับป้า
ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแก
แล้วทำไมก่อนเซ็นไม่ดูให้ดีก่อนล่ะคะ ว่ามันคือเอกสารอะไร
ก็เพราะว่าฉันไว้ใจแกไง ฉันไม่คิดว่าแกจะมาหลอกให้ฉันเซ็นยกร้านนี้ให้เป็นของแก
ที่ร้านมาถึงทุกวันนี้ได้ ก็เพราะฝีมือการบริหารจัดการของฉันทั้งนั้น
แกไม่เห็นใจฉันหน่อยเหรอ ฉันอุตส่าห์คิดว่าจะเอาลูกมาอยู่ด้วย หวังไม่ให้เขาลำบาก แต่แกมาโกงเอาทุกอย่างจากฉันไปหมดเลย
นั่นมันปัญหาส่วนตัวของแกไม่หนอฉันไม่สนใจหรอก
ถ้าจะทำกันแบบนี้ แกจำไว้เลยนะ สักวันฉันจะมาเอาทุกอย่างคืน
ถ้ามีปัญญาก็เชิญเลยจ้ะ
ที่แม่บอกว่าอยากให้ร้านพารสนิยมเจ๊งไป แม่ก็เอาจริงสินะ
ผมเข้าใจนะครับ ที่ป้าหน่องส่งปีใหม่มาร้านแม่ของผม ผมต้องขอโทษแทนแม่ด้วยนะครับ ที่ทำแบบนั้นกับป้าหน่อง
แล้วพี่ไอรู้ได้ไงคะว่าปีใหม่เป็นลูกแม่หน่อง
และคิดว่าที่ทำแบบนี้มันเนียนมากเลยเหรอปีใหม่ ท้าทายมากเลยนะ
ลูกค้าลองทานดูนะคะ ถ้าอร่อยเนี่ยก็ไปอุดหนุนได้ แล้วก็เอาคูปองนี้ไปยื่นก็จะได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เป็นสาขาใหม่ของร้านเหรอคะ
ขอโทษนะครับ เมื่อกี้พนักงานได้มอบคูปองอะไรให้คุณหรือเปล่า
อ๋อ เป็นส่วนลดร้านหน่องโภชนาค่ะ เห็นว่าเป็นอีกสาขาหนึ่งของร้าน
อ๋อครับ
แล้วเราต้องทำอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนอะคะแม่
ก็จนกว่าร้านเราจะดีขึ้น หรือไม่ก็จนกว่าร้านมันจะเจ๊งไปเลย
แต่ผมไม่เคยโกรธเลยนะครับป้าหน่อง ผมรู้ว่าที่ป้าเจอมันหนักกว่านี้
แต่ยังไงปีใหม่ก็รู้สึกผิดที่ทำแบบนั้น ปีใหม่กับแม่ต้องขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปนี้ปีใหม่คงไม่ไปทำงานร้านของแม่พี่อีกแล้วค่ะ
นี่ปีใหม่ยังไม่มาทำงานอีกเหรอ
ปีใหม่เขาลาออกไปแล้วครับแม่
ฮะ ลาออก แล้วทำไมไม่เห็นมาบอกแม่เลย ทำแบบนี้ได้ยังไง
แม่ครับ ที่จริงปีใหม่เป็นลูกของป้าหน่อง
ฮะ แล้วทำไมมันมาทำงานที่ร้านเรา มันวางแผนอะไรอยู่ใช่ไหม
ถ้าให้พูดจริงๆร้านนี้ก็ควรเป็นของป้าหน่อง ผมว่าส่วนที่แม่โกงป้าเขาไปอ่ะเอาไปคืนเขาเถอะครับ
เรื่องมาตั้งกี่ปีแล้วไอ้ แกจะรื้อฟื้นขึ้นมาทำไม
แต่ผมไม่เคยเห็นด้วยกับสิ่งที่แม่ทำเลยนะครับร้านนี้แม่ก็ได้มาจากการหักหลังป้าหน่องเขานี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่อยากรับช่วงต่อจากแม่ แม่ลืมไปแล้วเหรอว่าเมื่อก่อนป้าหน่องเขาดีกับเราแค่ไหน แม่ลืมแล้วจริงๆเหรอครับ
นี่แกเอาเงินทั้งหมดมาลงทุนเปิดร้านนี้เลยเหรอนอง
ใช่ และตกลงแกจะมาทำงานกับฉันไหม
ทำสิ ขอบใจมากนะที่นึกถึงกัน
ฉันน่ะไม่ค่อยเก่งเรื่องงานเอกสารงานบัญชีเท่าไหร่ ให้แกมาช่วยจะได้วางใจ
ใจนะหน่องที่ดีกับฉัน แล้วก็ขอบใจที่ฉันยืมเงินจ่ายค่าเทอมไอซ์ ตั้งแต่ที่พ่อไอซ์เสียไป ทุกอย่างก็ล้มหมดเลย
แกยังดีนะที่อยู่กับลูก ฉันน่ะสิต้องให้แม่ช่วยเลี้ยง มาทำงานไกลบ้านก็แบบนี้แหละ
ไว้พอลูกแกเรียนจบค่อยพามาอยู่ด้วยกันก็ได้นี่
อืม เรื่องนั้นน่ะค่อยว่ากัน
แม่คิดมากอยู่เหรอ
แม่มาคิดถึงสิ่งที่ตัวเองทำก็รู้สึกละอายใจที่ใช้วิธีสกปรกแบบนั้น
แต่ตอนนี้เราไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วนะคะ ถือว่าชดใช้เจ้าๆกันไปเนาะแม่เนาะ ไม่ต้องคิดมากแล้วค่ะ
บอกให้แม่ไม่คิดมากแต่ดูเหมือนปีใหม่ยังคิดอะไรอยู่นะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
น้อง ในนี้คือเช็ค ยอดเงินทั้งหมดที่ฉันเอาของแกมา ฉันคืนให้นะ
เอามาให้ฉันทำไม ที่จริงเราไม่ต้องเจอกันแล้วก็ได้
ตั้งแต่ที่ฉันได้ร้านนี้มา เรื่องที่ฉันเคยทำกับแก มันเข้ามารบกวนจิตใจฉันทุกครั้ง ก้าวขาเข้าร้าน ฉันอยากจะขอโทษทุกเรื่องที่เคยทำกับแก ฉันขอโทษนะน้อง ฉันเองก็ดีใจนะที่ได้ทำงานกับปีใหม่และฉันก็เข้าใจปีใหม่ในสิ่งที่เขาทำเพราะอยากจะช่วยแม่
ปีใหม่ต้องขอโทษด้วยนะคะ ปีใหม่ก็รู้สึกผิดไม่ต่างกันค่ะ
ฉันขอไม่รับเงินนี้นะ ถือว่าที่ผ่านมาฉันได้รับเงินคืนจากแกแล้ว
แต่ฉันคงต้องปิดร้านเร็วๆนี้แหละ ยอดขายไม่ดีเลย
ได้ยินแบบนี้แล้วก็ใจหาย เพราะมันคือร้านที่ฉันสร้างมาเหมือนกัน
งั้นก็เปิดต่อสิครับ ในเมื่อเราบอกลูกค้าไปแล้วว่าเป็นอีกสาขาเราก็รวมกิจการกันเลยสิครับ แล้วก็ตั้งชื่อร้านใหม่ว่าหน่องพาโภชนารสนิยมดีไหมครับ
ป้าหน่องคะ วันนี้ไม่อยู่ร้านเหรอคะ
อ๋อ วันนี้ฉันเข้ามาคุยงานนะจ๊ะ
งั้นวันนี้หนูขอกินร้านนี้นะคะ หนูอยากตากแอร์
ตามสบายเลยจ้ะ
น้อง ตอนนี้ของในร้านใกล้หมดแล้วนะ
แม่ งั้นวันนี้เราไปซื้อของกันดีไหมครับ
ดีเลย แต่ป้ากับแม่อะไม่ว่างไปซื้อของด้วยนะ ฝากไอ้กับปีใหม่ไปซื้อของแทนแล้วกัน
ด้วยความยินดีครับคุณแม่
หืม
มีอะไรกันเหรอคะ
วันนี้ปีใหม่ไปซื้อของกับลูกเขยแม่หน่อยนะ
พูดแบบนี้ แปลว่าแกไฟเขียวแล้วสิน้อง